ดูจอหลังได้เลยนะแต่ว่าจอหลังยังอยู่
ทีวีใช่ไหม
ใช่จ้ะสามารถดูได้เลย
คิดเลยนะ ไม่สำคัญเลยว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงพูดยังไง
เปิดอะไรเปิดเสียงเปิดทีวีเปิดทีวีเหรอพี่
ให้เราสองคนรักกันเข้าใจกัน
เราเปิดทีวีนะ ทีวีตัวนี้โอเค
มันก็พอแล้วนะยา
โอเค ที่จะกด
มันไม่ใช่อย่างนั้น
จอหลังออกไหม
เที่ยวกันไม่หมดนะคะ กรุงบูดาเปสต์เนี่ยมีสถานที่เที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ
ออกไหม ออกปะ
ออกค่ะออกช่อง5ใช่ไหม
ไม่รู้ช่องไหนไม่บอก
นี่ออกมาขึ้นมาช่อง5
อ๋อ
มาก่อน
เอ๊ะทำไมมันรับได้อะ
ทำไมมาก่อนอยู่แล้วก่อนจะมี
ฮะ
ทำไมมันรับได้ชัดนะ
หมู่บ้านข้าวหลามเขาทำกันมาเป็นร้อยกว่าปีแล้ว
อ้าวของเราก็มีสัญญาณอยู่นี่
หลังจากนั้นก็มีการส่งเสริม
ไม่ ขนาดในทีวียังลำบากเลย
ซึ่งบ้าน
เขาอาจจะจูนมาอย่างดีก็ได้นะเราก็ไม่รู้
ทางไทย PBS
พิพิธภัณฑ์
เสียงเตือนอะไรอะพี่
เปิดประตูไว้ไหม
ปีกไก่คลุกเครื่องเทศ คงไม่ มันทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยแบบว่าตัวเลขมันห่างกันตั้งเยอะ
ถ้าชัด ไม่รู้ว่าชัดแค่ไหนนะ
ตอนวิ่งมันติดไหมคะเนี่ย
พวกศิลปินที่รู้จักกันในชื่อหุ่นมหาสนุก
มันก็แล้วแต่ พื้นที่
กำลังยืนอยู่บนที่ดินส่วนบุคคล ที่ดินส่วนบุคคลของฉัน พวกนายออกไปเลย เดี๋ยวนี้
เขาพูดถูกแล้วล่ะ เขาชนะ เราต้องไป
รอ
เปลี่ยนที
ไม่ครับคือตอนแรกไม่รู้ว่าไม่รู้จะมาใช่ไหม คุยกับอายแล้วอายก็บอกว่า ก็เลยขอดู มาดูแล้ว
เนอะเพราะว่ามันแพงกว่าการเล่นเยอะประมาณ2
จอง
เฉยๆจ้ะแก้ได้
แต่บอกว่า
สีขาวต่างกัน12,000จ้ะ สีขาวต่างกัน 12,000
เราเช็คได้ไหม
ดูได้เลยนะตอนนี้คือรถมันเปิดตัวแล้วก็จะมีผลิตรอแล้ว ถ้าคุณจองเลยแล้วก็รับรถเลยก็จะมีเลยแต่ถ้างานจะไหล เราแน่ใจถ้าก็มาที่หน้า
สัญญา
ก็สัญญาค่ะรับรถได้เลย ก็ถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ3-5 วัน ก็ยาวจนถึงธนาคารเครดิต ใช่ ใช่ โทรหาลูกค้าโทรหาที่ทำงานเช็คอะไรเงี้ยค่ะถ้าดูว่าบางครั้งอะโทรหาที่ทำงานติดยากเหมือนกันก็จะยื่นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเช็คค่ารถยาก
หาที่ทำงานเพื่ออะไร
เช็คว่าลูกค้า
ฝ่ายบุคคลอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยค่ะแค่นั้นเอง แต่ถ้าบางเคสคือเป็น ก็ยื่นได้ เสร็จ2 วันก็ผ่านแล้ว
ใจวางไว้ก่อน ไอ้นี่มันพับไม่ได้เหรอ
คะ
ขึ้นอย่างเงี้ย
พับได้ค่ะคือจะเข้าข้างในใช่ไหมคะ
อ๋อต้องงัดทีเดียว
มันจะต้องแบบ กดใช่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้แรงเยอะนะคะ เดี๋ยวลองดูไหม
เดี๋ยวลองเปิดก่อน อันนี้คือเปิดปิดก่อน
จ้ะ งัดตรงนี้แล้วก็
อ่า อันนี้เดียว
อืม
เก็บนั่ง
ลองเปิดจอแล้วดูด้านหลังดูก็ได้นะคะลองดูไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ จ้ะ จ้ะ ชัดอยู่ไหมคะตรงนี้ก็สาม
เป็นลมเฉยๆหรือว่าเป็นแอร์
เป็นแอร์ค่ะสามารถเปิดได้ใช่ค่ะ
แอร์เลยใช่ไหม คือไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่ร้อนค่ะ
มีปลั๊กไฟตรงเนี้ยปลั๊กไฟตรงเนี้ย
ติดไหม
ปลั๊กไฟตรงเนี้ย
ถ่ายไปแล้ว
อ๋อ ไม่ติดนะก็โอเค ยังไงเอาสีอะไรอ่ะสีนี้โอเคมั้ง
เพิ่มไปเท่าไหร่สีขาว
12,000
12,000เหรอ
สีดำเราไม่เห็นนะว่าเป็นไง
สีดำเรา
ทุกๆสิ่งนั้น perfect
มาสมลงตัวดังใจ
แต่ไม่อาจลบเลือนรอยยิ้มจากหน้าได้ ยังฉันจะรู้เราจะมีความสุขจากวันนี้ไป
เราจะมอบของขวัญสุดยิ่งใหญ่คือเสียงหัวเราะ
ถ้าสีขาวจะอยู่ร้าน 366,000จ้ะ
วันนี้มันมาพร้อม
ก็มีเป็นตัวรถมี
ความสวยงามเราจำนะเธอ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 นะ
เป็นโฉมเดียวกันแต่ว่าเอาชุดแต่งมาใส่
พวกเธอทุกคนเย้
ทำฉันได้ไหม มันเจ็บเลย ทำอะไรเนี่ย
เออก็รอเนี่ยรอดูว่า ก็ทีวียังไงก็ต้อง ซื้อรุ่นเก่า เอารุ่นใหม่รุ่นเก่า
นะ
เอารุ่นใหม่รุ่นเก่า ผมก็ยังรออยู่ เพราะไม่คิดว่ามันจะใช้งานได้จริงไงเพราะที่บ้านก็ยังใส่เบาะเขียวอยู่ นี่ปรับเกมไม่ได้ ถ้าแอร์ถึงหลังก็โอเค
ขึ้นจอไหมคะ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอ
<laughs> ใช่ผมเข้าใจว่าขึ้นเฉพาะจอหน้าครับ แต่ทุกอย่างพวกเนี้ยเวลาขับรถจอหน้าจะไม่ขึ้นใช่ไหม
ใช่ถ้าเอาเบรกมือลงอะค่ะ
ใช่เนาะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้มันจะเชื่อมพวกซีดี DVD อะไรพวกนี้
อืมไม่ขึ้น
อืม
อ๋อแต่มันขึ้นโน่นเนาะ
จ้ะ
ก็โอเค หรือว่าเราต้อง set output ไม่รู้เนาะ
น่าจะถ้าเป็นร้านนอกน่าจะทำได้อะค่ะ
ครับ
แต่ว่า ก็อย่างถ้าลูกค้าไปร้านนอกอย่างเงี้ย สายดึงสายผ่านสายอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากลูกค้าก็ชอบไปทำกันนะเอาเบรกมือตัดสัญญาณเบรกมือค่ะเอาเบรกมือลงแล้วก็สามารถดูจอได้เหมือนเดิม
ไม่แล้วมันหมดประกันไหมอะมันนะ
ที่เราก็ต้องหมด
หมดประกันเฉพาะส่วนของนี่
ใช่เพราะว่าเฉพาะจอ จ้ะพอมันเกิดอะไรขึ้นมาลูกค้าก็ไปหาร้านเดิมที่เคยเขาน่าจะมีประกันให้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าสะดวก
ฟังลองฟังเสียงได้ไหมครับลำโพงอะไรอย่างเงี้ยฟังเพลงครับครับ
ได้ค่ะได้ ลองเปิด
รุ่นใหม่กับรุ่นเก่า ไม่มีทีวี
ถ้า เจอทีวีไปก็โอเค
เดี๋ยวกวางลองสตาร์ทให้ดูด้วย
25,000
ต้องปิดประตูหมดเลยป่ะคะ
คิด ไม่
เอาปิด
ไอ้เครื่องตัวนี้เครื่องเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวเนี้ย
แอร์ออกไหมคะตัวนี้เครื่อง1,900จ้ะ
1,900
ออกอ่ะ
ด้านหลังออกไหมคะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวออกค่ะออกเบา
เดี๋ยวพัดลม อืม ไม่ต้องบ่นเรื่องแอร์แล้วนะ
ๆโอ้เย็น เอาขนาดนี้พอกลางๆ สีส้มจ๋าจ้ะ ไม่สีขาว นี่เลยฟังเสียง
เล่นไม่ยากค่ะเล่นบ่อยๆแต่ก็เล่นไม่ยากตัวนี้
ครับ ขับไปก็เสียงน่าจะเบาอยู่เนาะเสียงเงียบเสียงโอเค แต่ที่นี่ก็มีกิจกรรมบ่อยอยู่ใช่ไหมครับเรื่อง isuzu
มีบ่อยจ้ะมีบ่อยถ้ามีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวกวางให้น้องอายโทรหา <laughs> มีครั้งที่แล้วก็เพิ่งจัดงานกินแบบกินชาขนมเค้กอะไรอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี้ยจ้ะ ลูกค้า mu-x แล้วก็อาจจะมีแบบว่าแรลลี่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิจกรรมมีบ่อย
นี่ได้ทั้ง Android ได้ทั้ง iOS เนาะ
ใช่ค่ะสามารถเชื่อมได้เหมือนกันหมดจ้ะ
เชื่อม
ก็ประมาณนี้
พี่ขอไปถ่ายไฟหน้าแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะได้เลย
ไฟไฟขึ้น <laughs> ดับละ
อายเขาเนาะว่า ยังไงใช่ไหมครับแจ้งเข้าไป
จ้ะใช่จ้ะ โทรแจ้งน้องเขาได้เลยปีที่แล้วเขาให้2 เดือนใช่ค่ะ
จะไปต่อที่ไหน
ก็ลูกค้าจะจดกรุงเทพก็ได้ก็ได้เลือกเอา ถ้าจดกรุงเทพลูกค้าก็จะเสียค่าจดทะเบียน
ก็คือมีเบอร์ให้เลือกด้วยใช่ไหมก็มี
ถ้าจะล็อกเลขก็ได้ค่ะแต่กวางแนะนำถ้าลูกค้าล็อกเองจะเร็วกว่านะคะคือหมายความว่า ถ้าลูกค้าไปล็อกเองผ่านเน็ตเนี่ยลูกค้าสามารถได้ใบรถวิ่งได้เลย
อันนี้รถใหม่หมดเลยนะเนี่ย
ก็เข้านะ
สวยอยู่ค่ะ สวยอยู่ รถใหม่ อ๋อ สีดำมีจอดอยู่ พนักงานไม่รู้
ไม่สีดำแต่ สีมันดูเรียบ
มันไม่มุกเฉย
เราไม่เป็นสี
ๆใช่ใช่เมื่อกี้คันสีขาวก็เป็นคลื่น ก็มองอยู่เหมือนกัน
เสียยังจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ
ฮะ ดูเลยดูเลย
ส่องเข้าไปข้างใน
บอสีดำทำไมนะ
สีมันเลือกยาก
ใช่เวลาเห็น มันจะเตะมัน
เมื่อกี้เรา สตาร์ทรถเรานั่ง